สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Remodel นะครับ Valentine Event ในเกม The Mimic Hiachi's Maze กันนะครับ เริ่มกันเลยครับ อี พี นี้อาจจะเป็นแบบ normal ก่อนนะครับ เกมเริ่มแล้วครับ มา ลุยกันเลย ด่านนี้ภารกิจเหมือนเดิมนะครับ ที่จะมีเปลี่ยนแปลงก็คือตัวโมเดลของปีศาจตัวนี้นะครับ ในด่านนี้ แล้วก็ การเดินของตัวละครก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ อาจจะแบบว่าเป็นมุมกล้องใสๆประมาณเนี้ยครับ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะครับ เป็นมุมมองใหม่ นี่เลยครับ อันนี้เป็นตัวที่ remodel นะครับ รูปร่างก็จะมีความเพรียวมากขึ้นครับผม เริ่มกันเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ ตามหากุหลาบสี่ดอกมาวางไว้ที่เก้าอี้นะ อันนี้อาจจะเป็นแบบ speedrun นะครับในด่านนี้ ดอกที่สอง ห้ามเข้าใกล้นะครับ ตอนนี้จะเป็น jump scare ถ้าเล่นหลายคนนะครับ อาจจะต้องบอกเพื่อนนะครับว่าให้ยืนเฉยๆก่อน ไม่ฉะนั้นตัวละครของคุณผู้ชมอาจจะตกลงไปข้างล่างได้นะครับ อันนี้ดอกสุดท้ายแล้วนะ ปึ๊บ ทำการวางให้ครบเลยครับ ตอนนี้ต้องระวังนิดหน่อยกระโดดหลบมามุมนี้ เรียบร้อยครับ จากนั้นออกทางซ้ายมือได้เลยครับผม รอโหลด ด่านต่อมานะครับ ในด่านนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตำแหน่งของดอกกุหลาบนะครับ ให้คุณผู้ชมดูตามทางผมได้เลยนะครับ โดยจุดแรกนะครับ จุดเริ่มต้นจะมีอยู่หนึ่งอันอยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ตัวผีมีการปรับเปลี่ยนโมเดลบ้างครับ ในส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้มีหนึ่งดอก ห้องถัดไปมีสองดอก ทางซ้ายอีกสองดอกนะครับ รีบเข้าจุดเริ่มต้นทันทีทันไหมเนี่ยปุ๊บ จังหวะนี้ไปได้เลยครับ ห้องทางขวาจะมีดอกไม้อยู่สามดอก รอให้ตัวปีศาจไปข้างหน้าก่อนแล้วก็สวนทางไปเลย ไล่เก็บดอกกุหลาบให้ครบ แจกัน แม่อลิส โซฟา แล้วก็ตรงมุมตู้นะครับ จากนั้นรอให้ตัวปีศาจมานะครับ ผมจะใช้วิธีการเก็บรองเท้าจากข้างหลัง นี่ครับ จังหวะนี้ไปเลย อันนี้ดูทรงไม่ทันนะ ถ้าไม่ทันครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมายืนมุมนี้นะครับ แล้วรอเก็บจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดไปเลยปุ๊บ เรียบร้อย จากนั้นก็วิ่งเอาไปให้ตัวลิสต์เลยนะครับ ทันอยู่ จบครับ แต่ต่อมานะครับ ด่านนี้ค่อนข้างที่จะมีความยากครับ แต่ในตัวของภารกิจนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือคุยกับแม่อลิสนำจานทั้งสี่ใบไปให้ที่โต๊ะแม่อลิสนะครับ แล้วก็นำขาแมงมุมไปเผาทั้งสี่รอบนะครับ ทั้งสี่ขา
Okay.
รูปแบบการเคลื่อนที่ของตัวปีศาจตัวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากครับ อาจจะต้องใช้เทคนิคนะครับในการล่อที่ในการล่อในจังหวะที่จะต้องหยิบกุญแจแล้วก็หยิบขาแมงมุมนะครับ เริ่มกันเลยนะ หาจังหวะดีๆก่อน ปล่อยไปเลย สเต็ปแรกคุยกับแม่อลิสก่อน ฉันเดาว่าคุณคงไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือถ้ำแมงมุม ฉันสามารถช่วยเหลือคุณออกจากที่นี่ได้ เพียงแค่นำจานทั้งสี่ใบมาวางไว้ตรงหน้าฉัน จากนั้นฉันก็จะเปิดประตูสู่ทางออกให้คุณ โอเคครับ เริ่มกันเลย จานแรกนะครับ จานแรกนี่จะเก็บค่อนข้างไกลเลยครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ในแมป remodel นะครับ ค่อนข้างที่จะมืดมากๆเลยนะครับ อันนี้คือแบบอันตรายมาก เล่นลำบากมากขึ้น แต่ก็ตามเกม horror แล้วก็เพิ่มความยากขึ้นมานะ ดูจังหวะดีๆ ถ้าทิ้งห่างก็วิ่งไปเลยก็ได้เนี่ย ทันอยู่ คิดว่า จานแรก ให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ต้องใจเย็นๆนะด่านนี้ มาหลบมุมนี้ก่อน ตรงซากรถ อะไรจังหวะนี้ โว้หลบหลบหลบ อืม ไปซ้าย ไปซ้าย ปึ๊บ โอเค น่าจะทัน อู้ เสียงมา จะไม่มีเสียงเพลง jump scare นะครับ นี้ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีนะครับ ส่วนตัวผมชอบ มาดูลุ้นด้วย ต่อไปจานที่สองครับ จานนี้จะต้องเก็บกุญแจจากตัวแมงมุมแล้วนะ ต้องหาจังหวะก่อนปึ๊บ เวอร์ ออกขวา ไปเลยทันอยู่ นี้ผมก็จะใช้จังหวะนี้ในการที่จะเก็บของจากตัวแมงมุมนะครับ ผมก็จะล่อมาแล้วถอย รอจนให้ได้จังหวะนะครับ งั้นเดี๋ยวดูในจังหวะที่ผมหยิบของได้แล้วกันนะ มา ได้อยู่มั้ง เก็บมา เวอร์เวอร์ โอ้ยจังหวะเสี่ยงมากเร็วขึ้นเร็ว เร็ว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 จังหวะตามหลังก็ใช้ได้นะครับ แต่อาจจะต้อง อาจจะวัดดวงนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันวกกลับก็จบเลย ต่อไปก็นำกุญแจที่ได้นะครับ ไปไขนี่ได้มาแล้วนะ หลบให้สุดเลยนะครับ บางทีอาจจะแบบทะลุได้ มุมยากครับ จะต้องไปตรงสีส้มเลย ทันอยู่มั้ง ไปเลย ไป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  เว้ย ต่อไปก็จะเป็นตรงที่ต้องใช้กุญแจนะครับ จะต้องกะจังหวะให้พอดีมากๆเลยนะ โดยผมจะให้ตัวแมงมุมไปทางซ้ายเลยนะครับ เท่านั้น นี่มันวกกลับเนี่ยคือไม่ทันแน่นอน เพราะว่าต้องใช้เวลาในการใช้กุญแจด้วย รอมาก่อน ปึ๊บ เออ ไปซ้ายเลย จังหวะนี้ได้อยู่ ไปเข้าไป โอเค ก็อาจจะเป็นมุมที่ต้องเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม ปึ๊บ หลบซ้าย ไปขวาสุดเลยครับ ต้องวิ่งสเต็ปเดียวไปถึงตรงแม่อลิสเลย เพราะมันจะไม่มีที่หลบ เดี๋ยววกขวาเลย เออ โอ้ ทันไหมนี่ ปึ๊บ จานที่สอง จานต่อมาจะอยู่ตรงซากรถนะครับ ทางซ้ายมือ ได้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  ไปมุมซ้าย ต้องใจเย็นครับเล่นแบบนี้ด่านนี้ ไปขวานู้นครับถึงจะไปได้ นี่ก็ได้อยู่แหละ จังหวะห่างอยู่ อุ้ย นี่ขนาดทิ้งทิ้งระยะห่างแล้วเนี่ย ดีดีดี รอจังหวะ ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะทัน อู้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  ซ้ายซ้ายวิ่งต่อยาวๆทันอยู่ ด่านสุดท้าย ตรงสีส้มนะครับ จังหวะนี้น่าจะได้แล้วแหละ วิ่งเลยวิ่งเลย อุ้ยมีเสียงมา โอเค มา จะครบแล้ว ไปขวา จังหวะนี้ได้มั้งวิ่งไปเลยครับอย่าหยุด คุณผู้ชมอาจจะต้องเสี่ยงๆหน่อยนะครับ ถ้าวิ่งแบบกลัวๆเนี้ยจังหวะมันจะสั้นมากครับ ผมแนะนำเลยว่าให้ วิ่งวิ่งไปเลยดีกว่าครับ นี่ครบทั้งสี่ใบนะครับตรงที่เป็นห้องเตาผิงจะเปิดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สูตรเดิมในการที่จะหยิบขาแมงมุมมา อย่าโอ้ไม่น่าเสี่ยงเลย งั้นมาเริ่มต้นกันตรงนี้เลย อาจจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยมา ขาแรกพลาดจนได้ ปึ๊บล่อไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ได้เองนะ เวลามันมาครับให้มาใกล้ๆประมาณนี้แล้วก็วิ่งถอยหลังครับ ให้มันได้แบบจังหวะที่ตัวแมงมุมมันจะแบบวกน้อยที่สุดครับจังหวะนั้นเราจะสามารถเก็บขาแมงมุมจากมันได้นะครับ มา ปึ๊บแล้วก็เอียงๆหน่อยแล้วกัน จะได้มีความเร็วในการหนีนะครับ ไม่ได้ครับมุมนี้มันจะวกทันทีเป็นมุมที่เสี่ยง เดี๋ยวจากนี้ผมจะเอามุมที่ได้เลยนะ ขาแรกปึ๊บเรียบร้อยออกขวา จะไปเลยก็ได้ครับ หรือถ้าแบบเซฟก็ไปหลบตรงแม่ลิสก่อน แต่จังหวะที่ผมรอดแล้วมันดีนะมันจะไปทางซ้ายเราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะวิ่งตรงนี้ได้เลยอยู่ มุมนี้ก็น่าจะรอดได้นะแต่คิดว่ามันยาก safe zone ไปซ้ายต่อ ปึ๊บ ได้ได้ได้แบบโดนนะครับแต่เสี่ยงมากเมื่อกี้ ขาที่สอง เอส่วนไปเลยอุ้ย โอ้ยังไงใจเย็นใจเย็น ต้องกล้ามากนะครับจังหวะพวกนี้เว้ยอย่า โอ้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  ไปก่อนถอยไปก่อน รอดรอดรอด โอ้ เร็ว มานะเมื่อกี้มันล็อก ขาที่สาม กลับมุมเดิมก่อน เรามาเรามาเรามาฟลุปอี เก็บจากด้านหลังฟลุปโอ้ยกว่าจะได้ อืม ผ่านมั้ง เหลือขาเดียวเท่านั้น ขาเดียวขาเดียว ว้าว ชืบเก็บจากด้านหลังเรียบร้อย ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ต้องใจเย็นๆ ไปเลยจังหวะนี้ จบครับ ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะล่อแล้วให้ตัวผีมาหาแบบว่าได้จังหวะที่ค่อนข้างที่พอดีนะ มาครับด่านสุดท้ายอันนี้ก็ผีก็จะกวนเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมีทิศนิดนึงแค่ช่วงต้นนะ หนึ่งสองไม่มีแล้วไปเลยนะ เพราะว่ารอบนี้คือตัวผีมันจะเห็นเราเลยนะเห็นแบบเห็นทะลุม่านเลยนะ มาแล้วมาแล้วเวอร์ ไปขวาปะ ปลอดภัยนะไม่วกนะ เก็บให้เรียบร้อย ก็คือมันเป็นจังหวะสุ่มนะครับ แล้วถ้าเล่นแบบ safe นะครับผมให้คุณผู้ชมรอตรงนี้เลยรอเลยนะครับแล้วถ้า สองสาม นาทียังไม่มาก็คือให้วิ่งไปดูได้เลยครับแล้วเวลาวกก็ให้เดินตามหลังแล้วก็กด E แบบนี้นะครับหนึ่งทีไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคบเพลิงเลยนะครับแล้วก็เก็บชิ้นที่สองมา ทำเหมือนกันอีกรอบนึงครับรอให้ผีมา แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าสามนาทีหรือสองนาทีไม่มาครับคุณผู้ชมอาจจะต้องเดินไปดูนะครับเพราะว่าบางทีตัวผีมันอาจจะติดบั๊กนั่นนะครับก็คือก็คือว่าตัวละครเขาค้างครับ ก็รอไปก่อนนะ คิดว่ามุมนี้มันน่าจะง่ายที่สุดนะครับในสำหรับตัวผมแล้วก็ หรือไม่ก็อีกมุมนึงนะครับเป็นมุมใต้โต๊ะ ถ้าเป็นในโหมด normal นี้ผมอาจจะกล้าเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น Nightmare นี่ มันน่าจะยากกว่านี้นะครับ รูปแบบด่านคงเหมือนเดิมแต่ความยากคือ ตัวปีศาจหรือตัวผีนะมันจะมีความเร็วค่อนข้างเร็วขึ้นมากเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่มันวน เอาไงดี วนวนวน เตรียมเลย ถ้าวนนี่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมือนแบบว่าสคริปต์ลวนนะครับมันจะวนไปวนกลับ ขอให้วนอีกรอบแล้วกันแต่จังหวะนี้ข้อดีคือว่าตัวผีมันจะไม่เห็นเรานะถ้าไม่อยู่ในระยะที่ใกล้มากๆ ไปเลย จบเรียบร้อย ในส่วนที่เป็นดาบก็คือแบบไม่ต้องไปทำอะไรนะ สามารถกดได้เลยนี้ผมลองกดได้เลยมันก็ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฉากจบนะครับก็คือ ปีศาจตอนนี้ก็ได้ล้มลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสภาพด่านเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผม นี่ก็เป็นโมเดลแบบอันนี้แบบให้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับนี่โมเดลตัวใหม่ครับ โอเคครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับในด่าน Valentine Event นะครับ remodel นะถ้าในส่วนตัวโมเดลผมชอบแบบเก่านะครับมันดูแบบคลาสสิกกว่าแล้วก็แล้วก็เข้ากับตัว map นะครับพอเวลามา remodel แล้ว map มันเหมือนเดิมมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องรูปแบบการเล่นนี้ผมชอบแบบใหม่มากกว่าเพราะว่ามัน เร็วกระทัดรัดดีนะครับแล้วก็มีความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไว้รอดูกันต่อใน map remodel ของ map The Mimic Hiachi's Maze กันต่อนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ